นี่ฮะลงมาแล้วครับ ลูกเนียง เนี่ยเทไปเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาทแล้วลงมาแล้ว พี่แตนทำอะไรเนี่ยเขียวหวานอะไรเนี่ย เอามาดูหนึ่งเมนูฮะของพี่แตน เขียวหวาน อ่า สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับวันนี้มากับพี่โดโด้ โดโด้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโน่นพี่ตูนสองตูน
พี่ตูน
สองตูน ชายหญิง เขียวหวานอะไรนะ
ไอเนี่ยเหรอไม่ได้เขียวหวาน อันนี้ผัดซี่โครงกับไอ้ลูกข้าวเหนียว อะไร
อ๋อเป็นผัดแบบใต้ใต้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผัดผัดเผ็ดเหรอ
ซี่โครง
ผัดเผ็ดซี่โครง พริกแกงใต้
ครับ
อืม ถามให้ดูเขียวหวาน ผัดเผ็ดซี่โครงหมูพริกแกงใต้ครับ สูตร อันนี้ก็พริกแกงลงไปเรียบร้อยกับกะปิฮะ พี่แตนหันไปปรุง หันไปปรุงเขียวหวานละ กะทิลงกะทิลง อ๋อผัดกับกะทิเลยเนาะ พอ น้ำมันเริ่มเดือดกระทะเริ่มร้อนก็หัวกะทิลงฮะ มาดูกันครับ ผัดเผ็ดซี่โครงหมูพริกแกงใต้ ส่วนซี่โครงหมูเนี่ยพี่แตนเขาเคี่ยวไว้ก่อนแล้วนะ
ใช่เนี่ยต้ม
เมื่อกี้เห็นอยู่แป๊บๆแต่ตอนนี้หาไม่เจอ เคี่ยวซี่โครงเปื่อยแล้วอะไร กำลังเดินหาซี่โครงอยู่ทั่วร้าน <laughs> โอ้ยกิโลเนี่ยยกหนัก นี่ฮะ เคี่ยวจนเปื่อยแล้ว <laughs> ก็กินเลย โดมองหน้าพ่อว่าพ่ออนุญาตให้กินหรือเปล่า ถ้าพ่อไม่พยักหน้าก็ไม่ยอมกิน พี่เต้ เขียวหวานเสร็จ ตักเขียวหวานให้พี่โดโด้กิน อืม
ใส่ลูกเหนียง
ใส่ลูกเหนียง ก็สไตล์ใต้อะเนาะพริกแกงใต้ก็ต้องใส่ลูกเหนียง
โอ้ กระดูกอ่อน
ยืนฝั่งนู้นร้อนกว่าฝั่งนี้เนาะเมื่อกี้ผมอ้อนอ้อมไปถ่ายตรงนู้นเนี่ยร้อน <laughs> ร้อน
ร้อนลม
ลมมันตีไปทางนู้นน่ะ พี่แตนเลยทำหน้าเหยเกเลยว่าร้อนฮะ อ่าเคี่ยวมาส่วนหนึ่งละเคี่ยวต่อในนี้อีกอ่ะเดี๋ยวก็น่าจะพอดี มาดูภาพมืดลงหน่อยนะเพราะว่าฝนมา อันนี้ก็เคี่ยวไปด้วยครับเคี่ยวไปในตัวด้วย เพิ่มกะทิฮะ หางใช่ไหมพี่แตน
หางลง
อ๋อหางหัวผสมกันลงไปแล้ว ข้น เข้มข้นแน่นอน เกลือใช่ไหม
เกลือ
เกลือ
เกลือ น้ำตาล
เกลือน้ำตาลที่พี่แตนเขาปรุงมาแล้วล่ะในนั้นน่ะผงปรุงรสปรุงรส อันนี้ก็รสชาติของพี่แตนจะเป็นยังไงเค็มเค็มหรือ
เค็มกับเผ็ดแล้วก็มัน
เค็มเผ็ด มัน หวานหวานน้อยเนาะ
มัน
เพราะเพราะอาหารใต้เขาจะไม่ค่อยหวานเจ๊แจ้วเท่าไหร่ นี่ไหนนี่ลูกเนียง อ่าจะใส่ แพงไหมตอนนี้
สองร้อย
หมดหน้านะ
ตอนตอนนี้เหรอสี่ร้อยสี่ร้อยแปดสิบ
โลนึงไหมน่ะ อ๋อโลโลละสองร้อยกว่า
โลละ สองร้อยสี่สิบ
ที่เห็นนั่นสี่ร้อยกว่าละ
สองโล
สองโล แล้วแล้วขายจะได้กำไรเหรอเนี่ย <laughs> ถัวไป
ชั่ว
เพราะนั้นเฉพาะไอ้นั่นก็สี่ร้อยกว่าแล้วนะ แล้วก็หมูเท่าไหร่อ่ะ
ผมก็เป็นพันกว่า
กระทะนี้ กระทะนี้
ก็มีสองพันกว่า
กระทะนี้สองพันกว่าบาท
ไม่รู้ขายได้
แล้วแล้วตักถุงละกี่บาทเนี่ย
ไอ้พวกนี้จัดกันได้แล้วห้าสิบบาทห้าสิบ
ตักถุงละห้าสิบบาท ได้กี่ถุงอะอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่รู้ เนี่ยฮะ ร้านพี่แตนก็เอาคุณภาพอะ ถัวกันไปลูกค้า ไม่ไม่ไม่คิดมากเนาะ
มาก
หลบควันกัน ฝนตกแล้ว ไปมากู เพื่อนๆภาพก็จะ ไม่ค่อยสว่างหน่อยนะฮะเพราะฝนตก แล้วผมก็ มาหาพี่แตนนั่นแหละไม่ได้ตั้งใจเตรียม กองถ่ายว่าจะเจอฝน ผมต้องจัดอันนี้ถุงหนึ่ง อยากกิน ดูแล้วมันหอม ผมจะได้ยินเสียงฝนไหมนะ อืม เอ๊ะผมหันไปทางไหนเนี่ยควันมันก็มาหาผมนะ
อะไรหรอกอะไร
<laughs> เสียงฝนดีไม่ร้อน
ดีมันไม่ร้อนแต่กลัวลมแค่นั้นแหละ
มันจะสาดเข้ามาใช่ไหม ไม่สาดไม่สาด
ไม่ได้หรอกกลัวมันเฉยๆแหละกลัวอะไรทำนะ เอ๊ะอยู่ข้างล่าง
<laughs> นี่นี่เคี่ยวมารอบนึงแล้วแล้วเคี่ยวในนี้อีกนะให้มันเข้าเนื้อใช่ไหม
ใช่มันต้องให้เข้ากัน
เออให้มันเข้าเนื้อ
ให้พริกมันเข้า
แต่เราต้องให้เข้า
มันต้องเปื่อยด้วยแหละถ้ามันไม่เปื่อยมันก็
อืม บรรยากาศ ฝนตกแล้ว มาร้านพี่แตนบ่อยๆนี่โดโด้อ้วนแน่เลยนะ พี่เต้ทั้งน้ำส้มทั้งชาเขียวแล้วเมื่อกี้ขนมจีนไปจานแล้วอะ ขนมจีนเขียวหวานมา สงสัยให้หายคิดถึงป้าแตนมั้งกินฝีมือป้าแตน ขนมจีนแกงเขียวหวาน กวาดชามเลยอะ นี่ฮะลงมาแล้วครับลูกเนียง เนี่ยเทไปเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาทแล้วลงมาแล้ว สี่ร้อยแปดสิบแล้ว หมูอีกพันกว่าบาทเนาะ พี่เต้เดี๋ยวตักนี่ผมถุงนะซื้อนี่เดี๋ยวนี่ไปถุงหนึ่ง เพราะยืนหอม <laughs> อ๋อใส่นี่ไปก็ไม่ไม่ต้องนานเนาะ ใส่ไปไม่ต้องนาน อย่างว่าแหละ สองโลลงไปปุ๊บเหมือนกับน้อยเลย เพราะกระทะใหญ่มาก เติมเติมความเค็ม ให้ได้กลิ่นน้ำปลาหน่อย อืมพี่ตูน ขอถุงหนึ่งทนความหอมไม่ไหว ซื้อไปถุงหนึ่งแต่ว่ามัดคงกินพรุ่งนี้แหละ
กินแล้วข้าวร้อน
ใช่ หุงข้าวแล้วเอามาอุ่นเนาะ
ก็ ไข่เจียวก็ได้นะ
ไข่ดาวไข่เจียวได้หมด กุนเชียงก็ได้เนี่ย เพราะว่าพี่แตนอันนี้พี่แตนเห็นใส่พริกแกงไปน่าจะเผ็ดเนาะ ต้องเผ็ดนะต้องเผ็ด อาหารใต้ต้องให้เผ็ด เขาตักให้เลยเหรอ มัดกินพรุ่งนี้พี่พี่ตูน นี่ฮะ ดูลงทุนแล้วขายนี่จะได้กำไรไหมเนี่ยตักถุงละห้าสิบบาทเนี่ย
เวลาไปใหญ่ยังไงอะ
นี่นี่ยังอยู่ในหม้ออีก เพื่อนครับ เช้าวันนี้ เอาแกงป้าแตนมาอุ่น แล้วก็เอามาทานครับนี่ นี่ฮะ กลับมาถึงก็เข้าตู้เย็น แล้วก็อุ่น แล้วก็มากินเป็นมื้อเช้าฮะ ยังมีห่อหมก แต่ห่อหมกครูตั๊กเอาไป แก้เผ็ดด้วยกุนเชียง กุนเชียงอบด้วยหม้ออบไอร้อน ได้เอากุนเชียงไหม เดี๋ยวพ่อเอาให้ เดี๋ยวพ่อแบ่งให้
ลุงแดง
งั้นรีบทานรีบ ทำงานนะครับ เพื่อนๆ เอากุนเชียงให้โดโด้ก่อน โดโด้กินอะไร กินโจ๊ก โจ๊กกับกุนเชียง อืม ทานเลย สวัสดีครับ เอฟ ซี ยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลูกอะไร ลูกเหลียง หรือลูกเนียง ลูกเหลียงหรือลูกเนียง ลูกเหลียงเนาะ ลูกเนียงมันจะใหญ่ๆกว่านี้ใช่ป่ะฮะ อืม อืม ได้มีโอกาสกินข้าวกล่อง มันก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวรีบทานข้าวรีบทำงาน